โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ ยี่สิบหก กันอีกแล้วใช่ซึ่ง part part ที่แล้วปะคือวันวันวันไหนวะวันพฤหัส ใช่วันพฤหัสหลายคนเนี่ยก็สงสัยเอ๊ะทำไมว่าวันนี้พี่เวฟไม่ลงคลิปเป็นอะไรหรือเปล่า วันนี้พี่เวฟหายไปไหนเอาตรงๆมาลืม <laughs> เออวันนั้นลืมครับผมอืมนั่นแหละก็ คือไปธนาคารไงเออแล้วเราก็ลืมลืมไปเลยว่ากูยังไม่ได้ลงคลิปประมาณนั้นครับผมลืมไปเลย อ้าวครับทุกคนก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปของพี่เวฟใครที่อาจเซิร์ฟ Minecraft PixelMod เล่นอยู่ก็สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ใต้ลิงก์เลยนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างไอ้เจ้าบ้านอ่าวัวเราต่อซึ่งน่าจะเป็นแลนด์มาร์คน่าจะเป็นแลนด์มาร์คจุดสุดท้ายที่ผมจะสร้างแล้วทุกคนเราจะเลิกสร้างแล้วก็ที่เหลือพี่เวฟก็จะตกแต่งเน้นตกแต่งไปเป็นหลักใช่อ่ะทำไมเสียงมันดูเงียบจังวะอ๋อคุณลืมเปิดเสียง คือถามว่าเอ้าพี่เวฟเวฟจะเอ่อ เน้นตกแต่งยังไงเหรอพี่ก็คือว่า อ่าถ้าเกิดว่าไอ้ฟาร์มวัวตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมผมก็น่าจะเลิกเลิกเล่นซีรีส์นี้ไปแล้วนะครับถามว่าเอ้า พี่พี่พี่ไหนพี่บอกว่าพี่จะเล่นจนถึงเวอร์ชั่นอ่าล่าสุดเออก็คือว่าผมจะเปลี่ยนแนวจากการที่อ่าเราจะทำเป็นซีรีส์เป็น part เป็น part ใช่ไหมผมจะทำเป็นแบบสอนสร้างบ้านทีละหลังด้วยเออเพราะว่าตอนเนี้ยอาหารของเราก็มีครบแล้วเรามีอาหารแล้วเรามีอ่ามีฟาร์มมีขนแกะที่เอาไว้สร้างบ้านหลังอื่นๆแล้วก็มีอ้อยมีมรกตมีอะไรทุกอย่างตอนนี้เราคือเรามีเยอะแล้วแล้วดูดูไข่ไก่นะคือตอนนี้ไข่ไก่เรามีแบบเยอะมหาศาลมาก คือความจริงมันเยอะกว่านี้เยอะมากเลยนะทุกคนไข่ไก่แต่ว่าพี่เวฟโยนทิ้งไปหีบนึง <laughs> คือถามว่าเอ้าพี่จะเลิกเล่นเอาชีวิตรอดหรอคือจะเล่นแบบ คือจัดคลิปแบบว่าสอนสร้างบ้านหลังต่อหลังอะแต่เราจะใช้เราจะสร้างในแบบนี้แหละใช่เราจะสร้างไปเรื่อยๆอ่าก็อาจจะมีแบบสอนสร้างบ้านสอนสร้างของอ่าตกแต่งในในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นส่วนเอาชีวิตรอดจะเล่นไหมเอาชีวิตรอดก็อาจจะพักไปนะครับแล้วก็ไปเล่นอย่างอื่นแทนใช่แล้วเอ่อซีรีส์นี้ก็จะกลายเป็นซีรีส์แบบสอนต่างแต่งบ้านเออทีละหลังทีละหลังอะไรอย่างนี้แต่ว่ากิจกรรมอะไรต่างๆผมก็จะทำอยู่ในเซิร์ฟนี้แหละก็มันก็ไม่ต่างจากเดิมหรอกแค่จากเดิมเราต้องมาเดินเปิดหีบแต่ไอที่ผมอยากจะสร้างเนี่ยผมก็แค่เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วก็นั่งสร้างแค่นั้นเองเออมันไม่ต่างจากเดิมหรอกเว้ยมันไม่ไม่ต่างเลยมันไม่ต่างอ่ะมันแทบจะเหมือนเดิมอะอะไรประมาณนั้นอ่ะ โอเคมาเดี๋ยวใน part นี้เราไปนั่งสร้างไอ้คอกวัวของเราด้วยฮะเดี๋ยวเราจะมาสร้างคอกวัวของเราให้เสร็จเนาะซึ่งใน part นี้เราจะน่าจะต้องมานั่งตกแต่งคอกวัวให้เสร็จครับคอกวัวผมก็จะทำคล้ายๆเดิมแล้วเนาะ เราจะไม่ทำให้มันแตกต่างและแปลกแยกไปมากกว่านี้ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวขอแรกหน่อยสิ เราต้องมา craft เป็นไอ้เจ้าเอ่อ โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละแล้วก็ใส่หลอดไฟ ใส่หลอดไฟเข้าไปก็น่าจะโอเคแล้วนะเออน่าจะน่าจะ work น่าดูแหละแล้วใส่หลอดหูเดี๋ยวนะอันนี้บล็อกนี้ผมไม่ได้เป็นคนวางนะเว้ย คือ Enderman มันเกิดอะ เออแล้ว Enderman มันแบบ มันไล่วางอะผมโคตรเกลียดเลย Ender มุง Enderman อะมันคือมันไล่วางบล็อกของเราเว้ย เออผมโคตรเกลียดเลยอันนี้เราใส่ไปฮะแล้วก็ใส่อ่าที่กั้นรั้วเหมือนเดิมเช่นเคยโอโจ้ด้วยแต่ว่าวัวมันไม่น่าออกมั้งแต่ว่าเราก็ไม่น่าจะเราไม่น่าจะใช้วัวเยอะขนาดนั้นอะส่วนน้องๆบอกว่าพี่เวฟครับสร้างบ้านในน้ำหน่อยเดี๋ยวเราสร้างเดี๋ยวเราสร้าง เดี๋ยวเราสร้างแต่ว่าจะสร้างเป็นแบบว่าคลิปสอนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันจะดูง่ายกว่า แต่นะ กูต้องการอันนี้สองอัน thank skill เดี๋ยวนะสองอันหรืออ๋อสองอันเออสองอันถึงกูคราฟมาสองทำไมเหลืออันหนึ่งเลยเนี่ย โอเคหลังจากเราได้ฟาร์มขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับผมเราจะใส่เสา ใช่คือเราจะใส่เสาไฟเข้าไปตรงบริเวณนี้ประมาณสักสามเสา ซึ่งเสาไฟเนี่ยพี่ว่าเราจะใช้เป็นเอ่อตะเกียง อ่ะฮะ เราจะใช้เสาไฟเป็นตะเกียงอันนี้ต้องใช้ครับอันนี้ต้องใช้ แล้วก็หินหยาบต้องใช้เสาไฟเราต้องใช้อยู่แล้วแหละอืมอันนี้เอามา เรามีตะเกียงแล้วก็เหล็ก ไอรอนเราต้องใช้โซ่ด้วยเดี๋ยวเรามาทำกัน <laughs> มันต้องออกมาดูดีแน่เลยเดี๋ยวนะ ในนี้โอ้โหเหล็กโคตรอันเนี้ยมัน ไร้สาระมาก <laughs> โคตรเยอะเลยเยอะดอกไม้เดี๋ยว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  ลืมไป ว่ามันใส่ในนี้ได้ โอ้โธ่ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยว อ่ะใส่ไป แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวนะ นี่ทุกคนตอนนี้พี่เวฟได้ทำฟาร์มแกะแบบนี้แล้วนะพี่เวฟได้ใส่อ่าสีไปแล้วนี่เราได้ใส่สีเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะสามารถปั๊มขนแกะได้ง่ายๆถามว่าพี่เวฟครับแล้วพี่เวฟจะสร้างบ้านไปในตรงไหนคือตรงไหนว่างผมจะสร้างบ้านแล้วก็ผมอาจจะขยายหมู่บ้านไปทางนู้นเนาะก็จะเป็นบ้านใหญ่ๆใช่แต่ว่าผมจะจะให้มันห่างจากตรงนี้ร้อยบล็อกก็น่าจะประมาณบริเวณแถวๆนี้แหละอ่าใช่แล้วตรงนี้เดี๋ยวทำทางเดินมาแล้วเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆแล้วก็เอา เอ็น พี ซี เข้าไปยัดอยู่ แต่ว่า เอ็น พี ซี ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าเราจะเอามันไปยังไงแต่เราเอาไว้แค่นั้นก่อนแล้วกันมาเดี๋ยวสิ่งแรกที่ผมจะต้องทำนั่นก็คืออืม รั้วหิน อ่ะ เสาเราจะวางแค่สามเสาพอเนาะเสาไฟ ตรงนี้อ่ะผมให้อ่ะผมให้สิบสองเสาตรงนี้นะ เออแต่ตรงมุมนี้ผมจะไม่ใส่นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่มากไปมันจะดูไม่สวยนะทุกคนนะแล้วก็ใส่นี้ขึ้นมาแล้วก็ตามด้วย ถูกป่ะวะ <laughs> ถูกถูกแหละเออแล้วก็อันนี้ขึ้นมาเดี๋ยวนะอันนี้เราใช้เป็นอะไรวะ เออเราใช้เป็นอันนี้แหละเออเราใช้เป็นอันนี้เราใช้เป็นนี้งั้นเราก็จะใช้อันนี้เหมือนกัน มันจะดูสูงไหมว่าผมว่ามันดูต่ำไปแป๊บนึงนะ ถ้าเกิดว่าเราใส่อันนี้ไปมันจะดูสูงไหมวะ เออมันจะดูแบบเสามันอยู่สูงไหมเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันเป็นแบบสปอตไลท์ <laughs> เออหรือว่าคุณจะทำแบบสปอตไลท์เนี่ยเดี๋ยวนะเอานี้มาดิ craft นะฮะเราต้อง craft เป็นไอ้นี่โซ่โซ่โซ่นี่โซ่เดี๋ยวเขา craft โซ่โอ้โหยี่สิบสองอันแพงเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะอุ้ยโซ่วางได้ อ้า อุ้ยดูดีดูดีออกเออได้อยู่ เออเดี๋ยวเป็นโซ่แบบว่ากั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ได้อยู่ว่านี้ work อ่ะแล้วเราก็จะใส่อันนี้ตกแต่งข้างล่างไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างไม่ใช่ตรงนี้ ข้างล่างไปถึงข้างบนอีบ้าเอ้ย อ่ะได้ไหมได้แหละเสาหนึ่งผมว่าโอเคสวย สวยเนาะแค่นี้ก็น่าจะสวยแล้วแหละมาเดี๋ยวเราจะมาสร้างมันเสร็จนะครับผมใน part นี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาวัวเข้ามาใส่ด้วย <laughs> บอกเลยว่ามันจะต้องออกมาดูดีที่สุดเออน้องๆหลายๆคนนี่แบบพี่เวฟครับผมขอ map พี่หน่อยได้ไหมครับคือทุกคนครับผมขอสร้างให้มันมากกว่านี้ได้ไหมแล้วกูก็จะลืมหรือไม่ก็ทำ map หายแล้วน้องก็ไม่เคยได้ map กูเลย <laughs> เออบางคนมันโหลด map เราไปด้วยเออมันมันไม่ได้เอาไปทำอะไรนะมันเอาไประเบิดทิ้งอ่ะทุกคนอย่างเช่นไอมอนอย่างเงี้ยไอมอนมันมักไปแบบ ไปโหลด map ชาวบ้านจะช่องเข้ามาแล้วมันระเบิดทิ้งอ่ะทุกคนคือแบบมันทำกวนตีนอ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อืมมันกวนแบบมันกวนตีนอ่ะเอามาแต่ผมจะสร้างอันนี้ อุ้ยไม่น่าจะพอว่ะทุกคน โอเคไม่พอเราก็ craft ใหม่ได้ฮะ พอดีว่ารวย เพราะว่าเราได้ไปฟาร์มไม้มาเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เราใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะทำเสาผมจะทำไม่เยอะแล้วกันเนาะทำแบบเนี่ยไอ้ตามเสาที่เราวางไว้อืมเราจะไม่ใส่ให้หมดนะครับเพราะว่ามันจะดูรกเกินไปใช่มันจะบังทัศนวิสัยเวลาเรามองวัวใช่เราจะมองไม่เห็นวัวเฮ้ยแต่แค่นี้ผมว่าน่าจะเลี้ยงวัวได้ประมาณสักสามสิบสี่สิบตัวเลยเนี่ย เออเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งพื้นที่มันเหมือนแบบฟาร์มวัวมีโคลนมีแบบบล็อกเอ่ออะไรนะเนี่ยมันให้มันเหมือนแบบเขาต้องพูดยังไงวะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู <laughs> เออเดี๋ยวทำให้ดูด้วยเออกูง่ายกว่าเยอะเลยอืมผมผมอยากจะทำให้ดูอ่ะเออน่าจะง่ายกว่า เออเดี๋ยวนะเรามีไอ้นี่หรือเปล่า หินทรายวิญญาณเหรอทรายวิญญาณไม่ต้องการฮะเดี๋ยวนะ เอาเออนี่ไงมีโคตรเยอะเลย อันนี้ก็ต้องการอันนี้ก็ต้องการมีอะไรอีกไหมที่ฉันต้องการ สิ่งที่ต้องการไม่น่าจะมีแล้วไหม โอเคไม่น่ามีละไป เดี๋ยวเราจะต้องตกแต่งคอกวัวผมผมไม่แน่ใจเว้ยเพราะว่ามันจะมีบล็อกผมว่าเราต้องเอาก้อนกรวดเอาอะไรมาใส่ให้มันเป็นเหมือนแบบโคลนอะ เออเหมือนโคลนเหมือนตมอะไรอย่างเงี้ยให้มันเหมือนแบบอย่างนั้นที่สุดอะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเราจะมาลองทำกันดูอ่ะเดี๋ยวเราใส่ไอ้ตรงปลายนี่ก่อนเดี๋ยวผมหลายๆคนที่ก็สอนว่าพี่เว็บสร้างนู่นสร้างนี่หน่อยคือ ผมรู้สึกว่าซีรีส์นี้มันไม่ใช่เอาชีวิตรอดอ่ะอืมมันรู้มันรู้สึกว่าเป็นซีรีส์สร้างเหมือนกันทุกคนแล้วแหละ เออมันเหมือนซีรีส์ สร้างบ้านโชว์อะทีละหลังอะแต่ว่าซีรีส์นี้มันแค่แบบเดินไปเดินมาเฉยๆอะอืมผมว่าผมไปลงแบบว่า เอ่อทำแบบยังไงนะทำแบบภาพสวยไปเลยอันนี้ไม่ใช่ภาพสวยนะเขาเรียกว่าอะไรนะสร้างแบบสวยๆแล้วก็เตรียมของไว้เออจะถามว่าลงภาพสวยได้ไหมลงไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดเราลงภาพสวยใช่ไหมมันจะชนกับไอ้เจ้า mod แปลงร่างอือฮึ มันก็อาจจะไม่สามารถที่จะจะต้องเอาอันใดอันหนึ่งเออต้องพูดอย่างนี้จ้ะ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ตรงปลายเราก็จะใส่ไปเป็นอืมอันนี้อ่ะแผ่น อืมปิดเอาไว้ ปิดเอาไว้มันมีแค่ไม่กี่อันนะมันปิดไว้สี่ต้น สี่ต้นเอาไว้ปิด โอเคครับเรียบร้อยฮะหลังจากนั้นเราก็จะใส่มาเป็น หลังจากนั้นเราก็จะใส่ก้อนกรวด มันจะมีอะไรบ้างมีก้อนกรวดนี่ก้อนกรวดตรงนี้เอ๊ะต้นก้อนกรวดในนรกมี ก้อนกรวดทรายวิญญาณทรายวิญญาณนี่อาจจะออกดูเป็นแบบตมๆหน่อยใช่ตมๆ แล้วก็ ไอ้ดิน ดินแบบดินอีกแบบหนึ่งอะทุกคนมันมันมัน craft ได้ปะ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ดินอีกแบบหนึ่งมันสามารถ craft ได้หรือเปล่านะ มันจะมีดินอ่า ต้องพูดว่าอย่างไงวะดินที่มันไม่มีหญ้าติดอะ เออมันเป็นดินที่แบบมันจะไม่มีหญ้า เออผมไม่แน่ใจว่าเราจะหามันได้ยังไงนะแต่ว่าตอนนี้ต้องการทรายวิญญาณฮะ ต้องการเยอะด้วย สวัสดีพี่ซอมบี้พอดีว่าเราขอทรายวิญญาณหน่อยนะเพื่อน พอดีว่าเราต้องการเอาไปใส่ไว้ในคอกวัว <laughs> มันจะเหมือนตมเออทรายวิญญาณมันเหมือนตมอ่ะโอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วครับแล้วก็ก้อนกรวดก้อนกรวดอืมทำไมมันมีแต่อยู่อย่างนี้วะ มันไม่มีก้อนกรวดที่อยู่แบบปลอดภัยกว่านี้เหรอแต่ว่าอย่างน้อยเราก็โดนไม่เป็นไรนะแต่ว่าผมขี้เกียจลงไปเก็บในลาวา ฮัลโหล my friend พอจะมีก้อนกรวดให้เราไหม พอดีว่าเราต้องการก้อนกรวดมากอ๋อนี่ไง น่าจะได้ปะ นะ อุ้ยกูลืมไป กูโชคลาภ <laughs> เดี๋ยวเราลืมไอ้บ้าไอ้ลืมเฉยเลยมันกูมีโชคลาภเดี๋ยวนะทางกลับบ้านตรงไหนวะนี่ไง เออลืมไปเลยว่าเรามีโชคลาภนี่แบบว่าอยู่ โถลืมเอ๊ะอะไรวะ ลืมไปเลยว่าเรามีโชคลาภ เราต้องใช้พลั่วที่มันไม่มีโชคลาภไว้ทุกคน พลั่วที่มันไม่มีโชคลาภ กูจะเอาจากไหนเนี่ย อันนี้มาดิ เอ่อแล้วก็ลาลาพีทำไมกลายเป็นแบบนั้นล่ะลูก ลาพีอ่าลาพีมีอยู่ เลเวลที่ได้มานี่เราได้จากการเอาอ้อยไปแลกแล้วทุกคนอืมอ้อยผมเอาไปแลกหมดละเดี๋ยวนะอันนี้ก็ละอุ้ยลาพีจะซ่อมแซมนุ่มนวลเหรอนุ่มนวลอ่ะอันนี้มาหนึ่งเม็ด enchant เลยไหม enchant ไปเถอะเนาะเลเวลสิบแปด enchant ไปเลยก็ได้ขอแค่มีประสิทธิภาพสามหรือเท่าไหร่ก็ได้ฮะพอที่เราจะได้ขุดก้อนกรวดได้ เร็วขึ้นนะฮะ อ่าประสิทธิภาพสองถือว่าโอเค ไม่แย่แล้วก็ไม่ดี <laughs> ไม่แย่ไม่ดีด้วยอืมไม่แย่แล้วก็ไม่ดีแล้วกูต้องหาตรงไหนวะเนี่ย Hello my friend เอ่อพอดีว่าผมต้องอุ้ยมีซอมบี้น้ำตรงนี้ เราจะไม่ยุ่งเขามีปะวะทราย ทราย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  ไม่ใช่ทรายเขาเรียกว่าอะไรวะก้อนกรวดในถ้ำน่าจะมีแต่ผมไม่อยากจะลงถ้ำอ่ะ บริเวณนี้น่าจะ ไอ้ดินเนี้ยไอ้ดินเนี้ยผมว่ามันเหมือนมากเลยนะเว้ยอุ้ยเหี้ย ไอ้ดินเนี้ยผมว่ามันมันใช้ได้อยู่นะ คือถ้าเกิดว่าเราจะเอาขวานทุบแบบทีละบล็อกทีละบล็อกแล้วไปทำเป็นแบบ เอ่อดินเสียในในโรงนาผมว่ามันไม่ใช่เว้ย แต่แต่ว่าไอ้ดินเนี้ยมันได้อยู่นะหรือว่าเราจะเอาดินนี้ดีวะ เราไม่ต้องเอาก้อนกรวดไหม เอาดินนี้แทนแล้วชีวิตกู <laughs> ลำบากเหลือเกินใช้ขวานทุบดินทีละบล็อกทีละบล็อก ถามว่าพี่เวฟครับทำไมพี่เวฟไม่ไป enchant ให้มันได้นุ่มนวลก็คือว่าเอ่อผมไปดูมาแล้วในหมู่บ้าน วี ซี มันไม่มีนุ่มนวลเว้ยทุกคนอืมมันไม่มีนุ่มนวลสักอัน นั่นแหละประเด็นคือมันไม่มีเลยเว้ยเพราะฉะนั้นเราเลยต้องมานั่งขุดเอาดินโง่ๆลง <laughs> โอ้โห ผมว่ามันต้องใช้เยอะแน่เลยว่ะเพราะว่าพื้นที่เรามันก็กว้างอะนะแต่อย่างน้อยมันก็ต้องมีก้อนกรวดให้ ให้ใส่หน่อยอะเออผมอยากได้ก้อนกรวดนิดนึงเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปสักประมาณกองหนึ่งได้ไหม กองหนึ่งเท่ากับหินทรายวิญญาณแต่ส่วนมากเราจะต้องใส่ก้อนกรวดนะเยอะเออผมว่าเราต้องใส่ก้อนกรวดเยอะ แต่ว่า อืมอ่ะเอาไปสักกองหนึ่งแล้วกัน อีกสักสองละเนี่ยสามสี่โอเคพอ ต่อไปสิ่งที่เราต้องการคือก้อนกรวด น่าจะบนภูเขาอุ้ยอันนี้มีไม้หล่นมาเยอะจังวะก้อนกรวดน่าจะอยู่ข้างบนภูเขาหิมะน่าจะมีนะ Hello my friend เฮ้ยเฮ้ย จิ้งจอกมียังเนี่ย กูยังไม่มีเลยมานี่หน่อยสี อยู่ไหนดีนี่ จิ้งจอกเลือกกูมีแล้ววะ อ้ายปักเราได้แล้ว เดี๋ยวคาบดาบเลย เฮ้ยไอ้หรือว่ากูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ ฮะ ฮะเดี๋ยวโอ้ยกูเกือบตายไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวนะเราไปหาก้อนกรวดเราต่อ <laughs> โอ้โหเมื่อกี้เกือบตายอีเวนดีนะแต่กูหยุดทันไม่งั้นผมกดเดินอีกทีนึงผมล่วงไปแล้วนั่นแหละอ่านี่ไงเราได้แล้ว มันคือก้อนกรวดนะฮะโอ้โหมีโคตรเยอะทุกคนตอนที่ต้องการเนี่ยมึงเทพไม่มีตอนไม่ต้องการเนี่ยมึงหาไม่ได้เลย นะเอานี้เก็บเอาก้อนกรวดมาเนี่ยอ่าก้อนกรวดถามว่าเราจะใส่เยอะไหมผมว่าผมก็ใส่พอประมาณนะฮะเหมือนจะเห็นตรงนี้ด้วยนี่ตรงนี้ก็มีก้อนกรวดก้อนกรวดเราจะใส่ผมจะใส่ค้าๆกันไปเนาะให้มันดูแบบเท่าๆกันทุกที่ใช่เท่าๆกันทุกที่แล้วก็มันน่าจะออกมาดูเละๆคือเราจุดประสงค์ของเราคือแต่งยังไงก็ได้ให้มันเละที่สุดเท่าที่จะเละได้ โอเคนะ คือเราจะแต่งยังไงก็ได้ที่มันดูเละที่สุดอะ โอเคอันนี้สามสิบไป น่าจะพอแล้วแหละเราไม่ต้องไปเยอะหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องตกแต่งอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ เอ่อมันต้องมีอะไรบ้างมีก้นกรวดมีหินทรายวิญญาณมีไอ้เจ้าหินเนี่ยไอ้หินเนี่ยแต่ว่าไอ้นี่นี่นี่หินหยาบ อ่ามันโอ้ยหินนี้มัน ต้องใช้ก้อนกรวดในการช่วยนี่เองผมว่าละมันคือหินที่ผมต้องการทุกคน ใช่มันคือหินที่ผมต้องการไม่ใช่หินนี้เขาเรียกว่าอะไรดิน ใช่มันคือดินที่ผมต้องการเพราะฉะนั้นผมขอเอาไอ้นี่ไปเยอะดีกว่าเออ โอ้โถเอ้ยอันนี้แหละที่ผมต้องการ มันจะกลายเป็นดินที่มันจะไม่มีติดเขาเรียกว่าอะไรไม่มีติดหญ้า ใช่เราต้องการดินที่มันไม่ติดหญ้า เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามันไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้นี้ครับโอ้โห ใช้ครับสองอันเหรอได้เท่าไหร่อ่ะ อ๋อได้สี่อุ้ยได้เยอะได้เยอะโอเคพอละเออได้เยอะได้เยอะได้เยอะไปกลับบ้าน let's go เออกูเอาดินไปด้วยเดี๋ยวไหมเนี่ย <laughs> เอาไปเยอะจังวะ คือระหว่างทางทุกคน ทุบไปด้วยอ่ะเอาขุดอย่างนี้เลยอ่ะ ตาลุงตาลายเอาเก็บไปพอแล้วเนี่ยโอ้โหได้กองกว่าไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้จะพูดอย่างนี้แล้วเนี่ย ไปกลับบ้าน เราได้ของที่เราต้องการแล้วนะครับเราจะมาทำการตกแต่งคอกวัวให้มันเหมือนขี้ที่สุดใช่ เราจะต้องทำให้มันดูเหมือนขี้ที่สุดไม่รู้ว่ามันจะเหมือนหรือเปล่านะแต่ผมจะทำพอทำให้มันเละสุดนะ <laughs> เอามา อันดับแรกเราต้องใส่เป็นก้อนกรวดนะครับก้อนกรวด เราต้อง เอ่อไม่สิเราไม่ต้องเราไม่ควรทำอย่างนี้ เราควรที่จะเก็บไว้ อ่าแล้วก็ใช้จะโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราควรที่จะต้องทำประมาณนี้ฮะก็คือว่าเราเดินขุดเราเวลาเราทำอะไรเราก็เดินขุดไปเลยเราไม่ต้องไปสนใจนะครับว่ามันจะออกมาเป็นรูปลักษณะยังไงมันจะออกมาดูสวยไหมเราก็เดินขุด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 ตรงไหนที่เราคิดว่ามัน มันโล่งๆเราก็ขุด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 อ่ะเออแค่นั้นแหละเราก็ไม่ต้องมีอะไรมาก ขุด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 แล้วก็เดี๋ยวเราใส่เป็นไอ้เจ้าก้อนกรวดเข้าไปฮะแค่นั้นแหละก็จบอืมแล้วเราก็ไปขุดที่อื่น อีกแล้วเราก็ใส่เป็นบล็อกอื่นเข้าไปอีกแค่นั้นแหละเออเพราะว่ามันจะได้ดูเละที่สุดเราไม่ควรที่จะต้องไปทำเป็นระเบียบนะครับ เออเราทำยังไงก็ได้ให้มันดูแบบ ไม่ไม่สวยอะ <laughs> เราทำยังไงก็ได้ให้มันดูแบบไม่สวยอะนะผมจะลองเดี๋ยวเราจะลองนะผมไม่รู้นะว่าจะเละเละขนาดไหนนะแต่ว่าผมจะพยายามลองให้มันดูเละที่สุดนะอันนี้ผมจะทำทุบมั่วๆไปแต่ตอนแรกมันอาจจะดูไม่เละนะทุกคนเราต้องทำไปเรื่อยๆกันอ่าโอเค โอเคกรวดในนี้ผมว่าผมให้แค่นี้อ่ะที่เหลือแล้วก็ ทำการ วางกรวดเข้าไปฮะ วางกรวดทีนี้เราจะไม่ทุบกรวดนะเราจะทุบดินเหมือนเดิม คือเราจะทุบไอ้เจ้าดินเอ้ยพอโบเนี่ย เดี๋ยว พูดเป็นเล่นนะเว็บ อย่าบอกนะว่าไม่พอ ขุดเยอะขนาดนั้นเลยเวฟไม่เอานะเวฟมันมันไม่เยอะขนาดนั้นหรอกเชื่อเราสิ มันไม่เยอะขนาดนั้นมันไม่เต็ม มันไม่เต็มมันไม่เต็ม <laughs> ไม่ไอ้ที่ผมผมไม่ได้ห่วงกรวดนะไอ้กูห่วงบล็อกอื่นที่กลัวมาน้อยเนี่ยแหละ เอ้ยมันมันต้องไม่เต็มเลยใช่ปะ โอ้โหชัดเลยมึง โอ้พระเจ้า ก้อนกรวดกูไม่พอ อะไรวะเนี่ยโอ้เชี่ยจังวะ โอ้ยมาเอ้ยแล้วก้อนกรวดเรายิ่งมีน้อยๆอยู่ทุกคน โอ้กูก็มาอย่างมั่นใจเลย <laughs> กูก็มาอย่างมั่นใจเลยไอ้ไอ้พอไปเออกูว่าก้อนกรวดแค่นี้พอยังไงก็พอเออในใจกูคิดแล้วเออพอมาถึงปุ๊บ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> ไม่พอเดี๋ยวนะมันมีก้อนกรวดบริเวณนี้ไหมมันจะอยู่ตรงริมหน้าผาก้อนกรวด กรวดกรวดกรวดกูอยากจะมีนี่มากเลยทุกคนอันนี้ไงโอ้โหมัน สีมันกลมกลืนมากเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าสีมันกลมกลืนกลมกลืน เนี่ยสีมันกลมกลืนกับไอ้หินเนี่ยตั้งแต่เขาเปลี่ยน texture มาใหม่ผมรู้สึกว่ามันกลมกลืนมากอย่างเงี้ย มันมองไม่ค่อยเห็นน่ะ คือทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบพี่เวฟมึงบินเลยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมองไม่เห็นจริงๆนะเว้ย สายตาก็ยิ่งไม่ดีแล้วมึงมาเปลี่ยน texture ไอ้บ้าเอ้ยนี่ไง โอ้ แอบเหลือเกิน แหมแอบซ่อนไอ้บ้าเอ้ยเอาทุบไป นี่ได้มาสักพอครับไม่ไม่ไม่กูเอาไปเผื่ออืมไม่กูกูไม่เชื่อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะล่วงจะล่วงกูไม่เชื่อเออเอาไปเผื่อด้วยว่ะน่าจะดีที่สุด โอเคสี่สิบสามบล็อกสี่สิบสามบล็อกพอถ้าไม่พอเราจำภูเขาลูกเมื่อกี้ไว้อืมถ้าไม่พอ <laughs> เดี๋ยวกูบินมาใหม่ เดี๋ยวนะเนี่ยเดี๋ยวบริเวณเนี้ยเราจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นหมู่บ้านนะครับเป็นบ้านแบบหลายๆหลังเนาะแล้วก็เอาทำรั้วกั้นใหญ่ๆแล้วก็ใส่ เอ็น พี ซี เข้าไปอืม genius อ่ะพอพอเนี่ยโอ้ไม่พอได้ไงวะ อ่ะใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ต่อไปสิ่งที่เราต้องทำคือเดี๋ยวทรายวิญญาณครับผม อ่ารอบนี้ผมจะใส่เป็นทรายวิญญาณนะพยายามสร้างพวกมันติดติดกันนะทุกคน คือเราจะสร้างอ่าไอ้เจ้าพวกนี้ให้มันดูติดติดกันหน่อยเนาะให้มันดูติดติดกับกับไอ้เจ้าก้อนนี่แหละเออผมจะพยายามใส่ให้พวกมันติดติดกันซึ่งจำนวนประชากรอ่าของบล็อกเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเหมือนจะไม่พอเนี่ยแหละทุกคน เออจะพอป่ะเนี่ย เออกลัวมันไม่พอ <laughs> เออกลัวไม่พอจะพอป่ะวะ เดี๋ยวมันต้องพอสิมันต้องพอพอพอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะแค่นี้แค่นี้ใส่ยามผมแค่นี้ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพอหรือเปล่า ทรายวิญญาณใส่ไปเลยแต่ความจริงเนี่ยเราควรเน้นทรายวิญญาณเนาะ เออควรเอาทรายวิญญาณใส่ให้มันดูเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ อันนี้เราปล่อยนะครับถ้าเกิดว่าเราทำไปอย่างนี้เราก็ปล่อยปล่อยทิ้งไปเลยอือหือเราไม่ต้องไปสนใจเอ้ยพอวะ พอดิเออเนี่ยพออยู่แล้วพอเกินด้วยเนี่ย เกินไหมถ้าเกินเราก็ใส่ทรายวิญญาณเข้าไปอีกครับ ก็เป็นอันจบ ทำไมกูชอบไปคลิกขวานี่อยู่เรื่อยเลยวะ เออนี่ไป โอ้ยจะพอปะเนี่ยบ้าเอ้ย โอ้ยเกือบไม่พอ อ่ะใส่ตรงนี้ อ่ะต่อไป เน้นคลิกขวาฮะ คลิกขวานี่คืออะไรก็คือคลิกขวาพื้นที่ ให้มันเป็นแบบเนี้ย ให้มันมีความต่างระดับของดิน อ่ะผมจะทำการคลิกขวานะ คลิกขวาใส่ไปเลย โอเค คลิกขวากูยัดไปเลย กูยัดไปเลย โอเค เริ่มดูเละขึ้นมาแล้วนะทุกคน แต่ว่าไอ้บล็อกก้อนไอ้บล็อกทรายวิญญาณอ่ะควรยัดไปเยอะกว่านี้เนาะ เออ เราไม่ควรยัดทรายวิญญาณเข้าไปน้อยขนาดนี้นะครับ อันนี้ถือว่าน้อยมากๆ เอออันนี้ถือว่าทรายวิญญาณน้อยมาก เออทรายวิญญาณเราควรที่แบบใส่เยอะกว่านี้ แต่อันนี้มันดูน้อยแบบน้อยสุดๆ เราควรใส่ทรายวิญญาณให้มันมากกว่านี้ ต่อไป เราต้องใส่ไอ้เจ้าดิน ดินที่เราไปขุดในป่ามา ใช่ เราต้องใส่เจ้าดินนั้น เราต้องใส่ดินนั้นเข้าไปด้วย เพื่อความสวยจดและงดงาม ให้มันดูแบบ ให้มันดูเละที่สุดอะทุกคน เอาง่ายๆตรงเนี้ย มันไม่มีอะไรหรอก แค่เราทำให้มันดูแบบ แบบ มันไม่มีตัวเหี้ยอะไรอยู่ได้ <laughs> เออต้องการให้มันดูเละแบบนั้นอะ อ่ะ โอเค <laughs> ตอนแรกกูว่ามันก็สวยแล้ว ตอนนี้กูรู้สึกว่ามันเละแล้วเนี่ย อ่ะ สีนี้มาช่วยตัดฮะ งะ พอมีสีนี้เข้ามาเริ่มแล้ว เริ่มเป็นแบบ ฟาร์มวัวแล้ว เออ เห็นไหม สีนี้ผมว่า อุ้ย เดี๋ยวนะต้องใช้นี่ทุบ อ่า กูก็ตกกระจายไปเถอะ <laughs> ตกกระจายนึกว่าแบบบล็อกมันจะไม่ได้ เพราะว่าทุกบล็อกมีค่า เออ ขี้เกียจไปขุดมาใหม่ เยอะ ทุบไป เออ อันนี้ได้ได้ฮะ ใช้ได้ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวเหอะ โอ้พระเจ้าบล็อกกูหมดแล้ว โธ่ อ่ะ ต่อไป มา เดี๋ยวค่อยว่ากัน ต่อไปผมจะใช้เป็นบล็อกไอ้บล็อกดินนั่นเนาะ อ่าผมจะใส่ไปทีละฝั่งแล้วกันเนาะ บล็อกดินอันนี้ใส่ไปถมไปเยอะเลยฮะ บล็อกดินใส่ไปเยอะๆอ่ะ อันนี้ทุบลองทุบหน่อย ตรงไหนที่มัน ไม่เข้ากันแล้วก็ลองทุบๆไป โอ้ ผลงาน abstract โคตรสวยอ่ะ เออ ไอ้บ้า ใครจะสร้างดีขนาดไหน กูใส่ไว้ใส่บล็อกอีกบล็อกหนึ่งมาใส่อะไรอีกบล็อกหนึ่งวะเนี่ย โอ้โห โคตร abstract เลยว่ะ โอ้โห คนสร้างมันระดับประเทศจริงๆเลย นี่ทุกคน มันคือฟาร์มวัวเว้ย เนี่ยผมบอกเลยเว้ย ถ้าเกิดทรายวิญญาณมันเยอะกว่านี้มันจะดูชัดมาก เออ แต่อันนี้ทรายวิญญาณมันน้อย อ่ะ ผมใส่ไปอย่างงี้ โอ้ ไง มันคือฟาร์มวัว เออ เดี๋ยวนะ สิ่งต่อไปเราต้องใส่ อ่า ข้าว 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 เออ ฟางข้าว ฟางข้าว มันคือสิ่งสุดท้ายนะฮะที่เราต้องใส่เข้าไปในฟาร์มวัว ไม่งั้นมันจะไม่ออกมาเป็นฟาร์มวัว แล้วใส่ข้าวไปด้วย ข้าวเหรอ ผมแนะนำว่าใส่ไว้ตรงกลาง ตรงกลางก็ต้องใส่นะฮะ แล้วก็ อ่ะ หา ต้องมีเศษกระเด็นออกมาด้วยนะ แล้วก็ข้างใน ข้างในก็ใส่ข้าวเข้าไปด้วย อ่า ใส่เข้าไปเลย ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปหาบล็อกมาใส่เนาะ ตรงนี้เราไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว <laughs> อันนี้กูว่ามันดูทุเรศไป ไปหนึ่งนะ ขอเปลี่ยนกัน <laughs> เด็กบอกกูไม่คิดหรอกพอมึงพูดแค่นั้นแหละกูคิดเลยพี่อืมกูไม่ได้คิดอะไรหรอกมึงอย่าพูดสิ อ่าโอเคเราก็จะได้มาเป็นแนวนี้เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวว่าพี่เวฟจะต้องไปเอาไอ้เจ้าดินอย่างเงี้ยมาใส่เพิ่มไอ้ดินขึ้นลาไหม เออเดี๋ยวเราต้องเอาดินขึ้นลามาใส่ขึ้นทีหลังก็ได้แต่ตอนนี้เราใส่ไปอย่างนี้ก่อน โอเคเรียบร้อยครับผมแค่นี้ก็จะกลายเป็นฟาร์มวัวของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหลกชิบหายลกอย่าบอกใครเลยเออกูจะใส่ป้ายเข้าไปด้วยเออป้ายป้าย <laughs> ไม่รู้ใส่ไปทำไมอ่า ไอเดี๋ยวสิอันนี้ไม่ตรงต้องใส่มันตรงๆด้วย เออเรียบร้อย นี่แหละทุกคนมันคือฟาร์มวัวเอกประสงค์เราเราก็สามารถเอาวัวเข้ามาเลี้ยงในนี้ได้ฮะก็จะอาจจะดูสวยสดและงดงามใช่เป็นที่ที่สกปรกมาก <laughs> อ่ะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมเดี๋ยวพี่เวฟก็ขอแค่นี้ก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เวฟด้วยละกันนะครับผมเจอกันใหม่ใน part หน้านะเราจะมาสอนสร้างอะไรก็ตามนั้นละกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วครับผมเดี๋ยวว่าผมจะต้องมาทำถนนมาตรงนี้จุ๊บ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 ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เชื่อมกับแล้วเดี๋ยวเราเอาวัวมาปล่อยเออเดี๋ยวผมจะผสมพันธุ์วัวแบบมหาศาลอะแบบเยอะๆ